กลับเข้ามานะครับสู่เบรกที่สองนะครับมาติดตามกลยุทธ์การลงทุนดีกว่า
ค่ะ
SET Index เมื่อสักครู่นี้ทดสอบ หนึ่งพันสามร้อย แล้วเริ่มย่อลงมาต้องขายหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกัน
ค่ะ อ่ะ ค่ะไปพูดคุยกันนะคะในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดค่ะสวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับพี่สุเชษฐ์ครับ
เอ เอส แอล มองดัชนีตลาดนั้นอยู่แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย นะฮะและขยับไปในสัปดาห์หน้าน่าจะได้เห็นตัวเลข หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะฮะในแง่ของตัวหุ้นเนี่ยทาง เอ เอส แอล มองตัวหุ้นตัวแรกนั้นเป็นตัว Advance ราคาหุ้น Advance เนี่ยทำ Intrinsic Value หรือทำราคาเป้าหมายเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยสิบ ถ้าสูงสุดต่อไปวิ่งประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยอาจจะได้แตะเห็นด้วยที่ระดับ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ นะฮะหุ้นตัวต่อไปเป็นหุ้นไฟฟ้าบีกิมเริ่มมีลักษณะสัญญาณกลับมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในบีกิมเนี่ยสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์เนี่ยเป็นระดับราคาใกล้ๆนะฮะแต่ไกลๆเนี่ยสิบห้าบาทนะฮะปูนใหญ่ฮะมีหลายท่านที่ให้ความสนใจในแง่ปูนใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทที่ปิดไปเนี่ยราคาเป้าหมายสองร้อยสามสิบไกลๆสองร้อยห้าสิบฮะถือไปนะในแง่ ที ที เอ ฮะเป็นหุ้นลักษณะของการเก็งระยะสั้นนะสี่บาทห้าสิบแปดเป็นเล่นรายวีคนะได้สักประมาณสองวีคสามวีคนะฮะเป้าหมายคือสี่บาท แปดสิบสตางค์ถึงห้าบาทนะตัวสุดท้ายนั้นเป็นหุ้นพระรามเก้าฮะทำ value ของเขาเนี่ยจากยี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์เนี่ยเป้าหมายนั้นอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทระยะสั้น แต่เก็งกำไรอยู่ที่ระดับยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบจะเป็นลักษณะการแกว่งผ่านไปได้ยี่สิบห้าบาทครับเป็นหุ้นที่ พระรามเก้าถือนะครับปูนใหญ่ซื้อลงทุนนะครับแอดวานซ์ซื้อลงทุนส่วนบีกิมกับตัวของ ตัว ที ที เอ เป็นลักษณะของการเล่นเก็งกำไรครับตลาดค่อนข้างดีครับในต่างประเทศมีสายสัญญาณอันหนึ่งที่สำคัญนั่นคืออัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะนั้นในยุโรปในอเมริกาปรับในทิศทางค่อนข้างดีมันจะสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐคนละครึ่งที่เข้ามากลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับความนิยมน่าจะอยู่ในกลุ่มของพวกพาณิชย์นะจับจ่ายใช้สอยฮะพาณิชย์อาหารท่องเที่ยวโรงแรมเครื่องบินนะเป็นสนามบินนะไอ้ตัวนั้นจะเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางค่อนข้างดีครับก็มองในทิศทางที่ ผมมองระดับไปอีกสามเดือนข้างหน้าจนปิดตลาดเนี่ยดัชนีน่าจะทะลุผ่านระดับหนึ่งสามสามศูนย์ไปเล่นที่ระดับหนึ่งสามห้าศูนย์เป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยครับโชคดีในแง่ของปลายปีได้มี นโยบายใหม่ๆเข้ามาเพื่อกระตุ้นทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยครับหุ้นแบงก์หลายตัวหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ย แพงแล้วนะฮะ
ครับ
ราคามาชนแล้วเพราะนั้นหุ้นแบงก์คงต้องรอผลการงานอีกสักหนึ่งไตรมาสนะฮะจนถึงปลายปีเนี่ย เค-แบงก์ ที่ระดับราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
บาทเป็นราคาเต็มนะฮะกรุงไทยระดับราคา ยี่สิบหก บาทถึง ยี่สิบเจ็ด บาทเนี่ยนะฮะไม่น่าจะเกิน ยี่สิบเจ็ด บาทเต็มแต่แบงก์เทพยังดีอยู่ครับยังเป็นลักษณะของการแกว่งในทิศทางที่ยังอ่อนตัวอยู่ในขณะเดียวกันในตัวของ
ครับ
เค เค พี กับ ที แคป น่าสนใจฮะสามตัวนี้เป็นหุ้นที่น่าสนใจไทยพาณิชย์หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทผมว่าก็เต็มที่ของเขาแล้วส่วน ที ที บี ราคาบาทเก้าสิบ บาทเก้าสิบสตางค์เนี่ยน่าจะแตะที่ระดับราคาสองบาทได้ครับผมโอเคนั่นคือภาพของตลาดทั้งหมดครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับลาครับสวัสดีครับ
ะ
มาแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ
จุดเป็นแนวต้านแรกครับ ถ้าเกิดทะลุก็สามารถไปต่อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดได้ครับ